แค่แค่แฟงที่ไอ้นี่หรือเปล่าวะที่มันแบบที่มันทำโลกมาแล้วมินเย็นๆเลยฮะไอ้แฟงที่มันแบบทำโลกมาแล้วมันยินอ่ะเออแล้วมันชิคุว่าเราอ่ะอะไรมึงเออตี๊ยตี๊ยเตียมึงก็อย่ามึงก็อย่าไปใกล้กับ ไม่เพ <Ooh. S 3> <ส>ื่อนไหนมับขับอะไเพื่อนยิงดาวมองอะอัตติไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็โอเครับไอ้เจ้าแทบแทบแทบแต่ไรไรไยแม่ไม่ไหวแล้วแม่

ดีอยู่กัตั้งนานไันพูดไม่ยิงเหมือนวะเฮ้ยออฟสามคนเลยเหรอก็ก็ก็พวกกูเลยเนาะเออมนคนจนว่ามันจะมีอคนนึงอ่ะที่มีตังค์สุดบาเฮะคเด็ดเครับคุณกด็ดเด็เด็ดเด็ดเเคครเบโอเค โอ้ไหนๆแล้วพ <bin out> <him> oh, yeah. We ูดคเดียวนี่้วฟุ <rec practices> <oo> ้ยฟุ้ยฟุยยดฟุ้ยฟยวยยโมซันเดมวนแปลกวะแล้วแชปเบอร์เป็นคนที่ไหนอ่ะคนทุกที่นี่ว่าแบบบางที่ก็เป็นคนบางที่ก็เป็นยางอืนอะไร เฮ้ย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 วันอินทีพีวันอินทีพีไอ้ไอ้้ไอ้้ไออ้ไอ้ไอ้้ไอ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 ไอ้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 ้ไอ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 ้ ไอ้เจี๊ยอ้เยโีดเลเวเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยจา้เฮ้ยจายแล้วโจรโรโจรเจี๊ยเจี๊ยโอ้